สวัสดีค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวนะคะบะหมี่นะคะ ใส่มะระไปเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปเลยนะคะ เพราะไม่ค่อยมีเวลาแล้ว ค่ะ ก็ขอพักผ่อนเนาะ ทำแบบ ทำงานไปด้วยมันก็เหนื่อยๆไงก็ไม่รู้นะ เหนื่อยเหนื่อยก็ต้องกินก๋วยเตี๋ยวเยอะๆค่ะวนไปนะก็คุยไปชิมไปก็อร่อยแล้วค่ะ นี่นะว้าวว้าวว้าว เผ็ดไปด้วยนะเนี่ยอร่อย อากาศมันนี้ร้อนหรือก็เดี๋ยวร้อนหรือหนาวไม่ค่อยสบายแล้ว คือว่าร่างกายปรับตัวไม่ทันเนาะ จานใหญ่เลยนะเนี่ย นี่มันอ่ะ อร่อยนะคะ อร่อยนะ นี่เป็นมะระ
แล้วเป็ดใส่
เหมือนว่า เงียบเงียบ
เป็ดใส่แล้วเหรอ
เงียบ ค่ะนี่ก็อร่อยนะ แซ่บๆหลายๆค่ะ เห็นหน้าไปด้วย เหงื่อตก อากาศมันเปลี่ยนแปลงมันร้อนๆ ว่าจะเปิดมันก็กลัวพัดลม มันเสียงมันดังใช่ไหม นี้ไม่ได้ทำไม่ทำคลิปทำอะไรเลยนะคะ เพราะว่ามันเหนื่อยๆไงก็ไม่รู้เนาะ มากินนี่ก๋วยเตี๋ยวกันดีกว่า รสชาติอร่อย ไม่พ้นก๋วยเตี๋ยวนะ นี่นะอู้ คุยแบบตลกไปด้วยเนาะ ถ้ากินที่ร้านเขาอร่อยแล้วมันร้อนๆ นี่นะคะ ต้องใส่แว่นนะคะมองไม่เห็น อร่อย ฟังข่าวไปด้วย แมวเนี่ยร้องเสียงเหมือนเด็กนะ เนี่ยดูเด็กเสียงก็ร้องเหมือนเด็กเหมือนเด็กเลยค่ะ อร่อยเผ็ดเผ็ด ฟังข่าวมันก็เพลิน แต่ไม่ฟังเพลงนะคะฟังข่าวดูแลแว่นตาตลอดแล้วมันเลิศ เผ็ดเผ็ดนะคะ แมวนี้ร้องเหมือนเด็กจริงๆเนาะ กินเยอะ เขาให้เส้นเยอะนี่เนี่ย ใส่มันจะอืด ให้เส้นเยอะค่ะ เผ็ดแล้วนะเนี่ย เผ็ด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  อร่อยค่ะ ตอนแรกว่าไม่เผ็ดนะมันเผ็ดแล้วนะ เผ็ด เหงื่อตกเลยค่ะ เพราะเราปิด พัดลมเสียงมันดัง มันก็เลยเผ็ด เผ็ดแล้วนะเนี่ย อร่อย ขมขม แต่ขมนิดหน่อยแต่มันก็อร่อยนะคะอร่อย นี่นะคะ โอ้โอ้โอ้เผ็ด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  วันนี้คือคลิปแรกนะคะที่เราจะทำเนี่ย นี่มะระอร่อยค่ะ ค่ะ กินเพลินนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะบ๊ายบายค่ะ เผ็ดค่ะ